สวัสดีครับนายครับ วันนี้พบกับกลุ่มสาระศึกษาและพละศาสตร์นะครับผม วันนี้ ขึ้นบทที่2เรื่องชีวิตและครอบครัวนะครับผม ครูมีเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตและครอบครัว ไปดูกันเลยครับ
การเรียนรู้ที่ 2 จะพูดเกี่ยวกับเรื่องคุณค่าของครอบครัวและเพื่อน ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 หัวข้อใหญ่นั่นก็คือหัวข้อที่ 1 ความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัว และหัวข้อที่ 2 วิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวกับกลุ่มเพื่อน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัว จะแบ่งแยกย่อยออกเป็น 4 หัวข้อด้วยกันนั่นก็คือ 1. ลักษณะของครอบครัว 2. เศรษฐกิจของครอบครัว 3. สังคมภายในครอบครัว และ 4. การศึกษาค่ะ หัวข้อที่ 1 ความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัว จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อย่อยด้วยกันนั่นก็คือ 1.1 ความสำคัญของครอบครัว ครอบครัวเป็นสถาบันแรกที่มีความสำคัญต่อทุกคน และมีหน้าที่ในการสร้างรากฐานที่ดีให้แก่สมาชิกในครอบครัว ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ การดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น จะทำให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 1.2 ความแตกต่างของครอบครัว ครอบครัวแต่ละครอบครัวจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละครอบครัวดังนี้ ลักษณะของครอบครัว 1. ครอบครัวเดี่ยว คือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไป ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยผู้ชายกับผู้หญิง อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยา หรือ พ่อกับแม่และลูก รวมถึงครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ เช่น คู่ชีวิตชายกับชาย คู่ชีวิตหญิงกับหญิง คู่ชีวิตชายกับกระเทย ซึ่งอาจจะมีลูกติดหรือบุตรบุญธรรมอยู่ด้วย 2. ครอบครัวขยาย คือ กลุ่มคนหลายคนที่เป็นญาติพี่น้องใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก และมีญาติ สมาชิกในครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศอยู่ด้วย 3. ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว คือ กลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูก หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็ก รวมถึงครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวของผู้มีความหลากหลายทางเพศ เช่น กระเทยลูกติด หรือลูกบุญธรรม 4. ครอบครัวข้ามรุ่น คือ กลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วย หลานอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย เนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกไปอยู่กับญาติ หรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ หย่าร้าง หรือเสียชีวิต สมาชิกในครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วย ข้อที่ 2 เศรษฐกิจของครอบครัว ครอบครัวแต่ละครอบครัวจะมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพื้นฐานทางเศรษฐกิจและรายได้ของครอบครัว การมีสมาชิกในครอบครัวประกอบอาชีพอย่างสุจริตและมีรายได้เพียงพอ รู้จักใช้จ่ายตามความจำเป็นและความเหมาะสมกับรายได้ของครอบครัว โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการวางแผนการใช้จ่าย รู้จักการอดออมและการประหยัดไว้ใช้ในอนาคต 3. สังคมภายในครอบครัว สภาพสังคมภายในครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความแตกต่างกันดังนี้ 1. การนับถือศาสนา ทำให้แต่ละครอบครัวมีความเชื่อและแนวทางการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปตามความเชื่อของศาสนาของตนเอง 2. ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวต้องมีความรัก มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน มีความสามัคคี ไม่ทะเลาะ จะทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นและมีความสุข 3. การอบรมเลี้ยงดู การอบรมเลี้ยงดูภายในครอบครัว การเลี้ยงดูด้วยความรักและความห่วงใย การใช้เหตุผล จะทำให้เป็นคนที่มีเหตุผลและกล้าแสดงออก รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 4. การมีสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน การทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น และหัวข้อที่ 4 การศึกษา พื้นฐานการศึกษาของแต่ละครอบครัวเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวมีความแตกต่างกัน ครอบครัวที่เห็นความสำคัญของการศึกษา จะมีการส่งเสริมให้ลูกหลานมีการศึกษาที่ดีขึ้น และในสัปดาห์นี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวกันไปแล้ว และในสัปดาห์หน้า เราจะมาเรียนต่อกันในหัวข้อวิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวกับกลุ่มเพื่อนค่ะ ยังไงคุณครูก็ฝากเด็กนักเรียนอ่านหนังสือทบทวนคร่าวๆไปก่อนเพื่อเป็นการเรียนรู้เบื้องต้น แล้วพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ